สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอุคุณครูเก๋เช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันแม่คุณครูมีนิทานมาให้เด็กๆชมด้วยนะคะ
แม่ วันนี้น้องไข่เจียวมาโรงเรียนกับคุณแม่ แล้วคุณแม่ก็เข้าไปในโรงเรียนกับน้องไข่เจียวด้วย เพราะคุณครูบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันแม่ วันนี้จึงมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับแม่มากมาย คุณครูได้เชิญแม่มาที่โรงเรียน และให้ลูกได้กราบขอพร พร้อมมอบพวงมาลัยดอกมะลิ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ให้แม่ เพื่อแสดงความระลึกถึงพระคุณอีกด้วย คุณครูบอกว่าวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันแม่ วันนี้มีเพื่อให้ลูกๆทุกคนควรระลึกถึงพระคุณของแม่ แม่คือผู้ให้กำเนิดชีวิต และคอยเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ แม้จะรู้ว่าการคลอดลูกแต่ละครั้ง จะเป็นช่วงที่เจ็บปวด ทั้งร่างกายและอันตรายถึงชีวิตที่สุด แต่ด้วยความรักที่แม่มีต่อลูกนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกิน จึงทำให้แม้จะเจ็บปวดร่างกายมากเท่าใด หรือแม้จะมีอันตรายถึงชีวิตเพียงไร แม่ย่อมยินดีที่จะให้ลูกเกิดมา และไม่เพียงเท่านั้น แม่ยังปรารถนาให้ลูกได้เกิดมาด้วยความสมบูรณ์ทางร่างกายและจิตใจ เพื่อให้ลูกๆได้มีชีวิตอย่างมีความสุขสมบูรณ์ แม่ทำทุกอย่างเพื่อให้เราเติบใหญ่ ให้เราพึ่งพาตัวเองได้ ตั้งแต่เล็กจนโต แม่ต้องป้อนข้าว ป้อนน้ำ ร้องเพลงกล่อมให้นอน ดูแลยามเจ็บป่วย เล่านิทาน ร้องเพลง ปลอบใจเรา ให้กำลังใจเรา สั่งสอนเรา คนที่จะเป็นแม่คนได้นั้น คือคนที่ทำหน้าที่ของความเป็นแม่ เลี้ยงดูเด็กที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จนเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณค่าต่อสังคม เราต้องมีความกตัญญูต่อแม่ หรือผู้มีพระคุณ แม้ว่าน้องไข่เจียวและเพื่อนๆจะเป็นเด็ก แต่ก็สามารถตอบแทนบุญคุณของแม่ได้ โดยเป็นเด็กดี ช่วยงานบ้านง่ายๆ ประพฤติตนเป็นลูกที่ดีและตั้งใจเรียน